ค่ะ
กราบนมัสการครับ
สการครับ
พาแฟนคลับทางช่องมาตามแนวทางน้องปูนะคะเนาะเอาพี่น้องอันนี้เลขถูกปูจุดแล้วนะคะนี่เป็นเลขถูกปูจุดนะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะเนาะค่ะ
อืมโอเค
ค่ะแม่ปูสีให้เป็นตัวได้นะคะ แล้วปูเดี๋ยวเราเขียนตรงนี้ไง
ถึงว่า
ฝันปะค่ะปู
จะ ฝันเห็นพระเพิ่นตายไปแล้วว่าซั่นเด้อายุเพิ่นก็หกอ่าหกสิบกว่าเจ็ดสิบนี่อายุเพิ่น
ค่ะ ฝันเห็นพระเพิ่นตายไปแล้ว
อืม อืมเพิ่นป่วยเพิ่นตาย
อายุเพิ่นเท่าไหร่ก็ค่ะ
เจ็ดสิบ
อายุเพิ่นเจ็ดสิบ
อืมเจ็ดสิบ
เพิ่นตายหกสิบกว่าปีก็ประมาณเจ็ดสิบนี่ละ
อืม อ๋อเพิ่นตายตอนเพิ่นอายุหกสิบเก้าบ่ค่ะ
อืม
อืม
นะก็บ่แน่ดอกนี่หาทางมวยไว้มาได้เก้าหกห้า
อืม
ปูปูเขียนให้หนูเลยค่ะเดี๋ยวหนูหนูจะได้เขียนเอาไหมค่ะ
ว่างานเฮา สิถือนะตัวดอก
ค่ะวันนี้ปูไปเฮ็ดขันน้ำมนต์แม่นบ่ค่ะปู
มาบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
อ๋อค่ะ
ประเทศโดนแล้ว ปูมีเหล็กวิ่งบ่ครับ
หึ
มีเหล็กวิ่งบ่
เด็กวิ่งบ่
ครับปูมัก
ค่ะ
วิ่ง
ตัวใดเป็นพิเศษ
มักอ่าชึกแล้วมักหานแล้ว
มักหาโอ้วิ่งหา
แต่ว่าคล้ายว่าเรายังสิซื้ออยู่เกี่ยวกับอายุเราอีกอยู่คือเก่าอยู่นี่นะคล้ายว่าเกิดวันที่สองพฤษภาแม่นบ่คม
ค่ะ
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะบัดเลขคือว่าในละบัดนี้อ่าเลขก็ออกวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ ครับ
นะงวดบางหันนะ
ค่ะ
ครับงวดที่แล้ว
แล้วงวดนี้ก็ออกวันที่สิบหกพฤษภาคมออกพฤษภาคือกัน
ครับ
อืม
แต่ว่าบัดนี้มันสิยังแค่ว่าอายุ อายุสี่ยังยังสี่ห้ายังอายุอันนั้นเพิ่นออก
ค่ะปู
โอ
เออมันสิ้ยังอายุแล้วมันออกพรรษาไปหั้นนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
โอ้ปูปูอายุสี่สิบห้าปีแล้ว
ว่าสี่ห้า
ครับ
นำไปเลยสองสี่ห้าก็ได้
อืม
นี่นะครับตัวเนี้ยหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยมาหลายตัวดอก
ค่ะ ค่ะ
เด็กออกคือนี้ละ
อืม โอ
อืม้ เลขออกอยู่นี่แล้วเนาะปูเนาะ
ไปเที่ยวความคือกันเนี่ยแล้วว่า
ค่ะ
เจอโทรศัพท์
ก็งวดที่แล้วก็ถือว่าเขาได้ปูทั้งสองสี่ทั้งเก้าศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเพิ่นก็จุดถูกไปหรือว่าเฮาจุด
ค่ะปูมาพี่น้องเลยรอปูสักข้าวนะคะ ปูว่าแปลวเลขถูกงวดที่แล้วมาให้เบิ่งก่อนนะคะเนาะ
ครับรอปูเนาะครับเนาะปูไปเอาตัวเลขอยู่เนาะครับเนาะปูเพิ่นก็สิเป็นคนเว้าบ่ชัดบ่ค่อยอหยังประมาณนี้ครับเพิ่นเว้าคนน้อยๆบ่เว้าหลายนะครับเนาะให้ FC เฮาก็พิจารณาฟังครับพวกกับผมก็พยายามฟังนะครับหลวงพ่อเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยมักเว้านะครับบ่ว่าค่อยๆนะครับ ตัวเลขเพิ่นก็ว่าเลขนิมิตฝันก็มีเด้อ FC เฮานะครับ
รอเพิ่นเขียนให้แล้วก่อนแล้วพี่น้องเนาะเราจังเบิ่งน้ำกันนะคะ ว่าเพิ่นให้เป็นตัวใดนะคะแต่ก็
นี่ก็เลขทูปที่ว่าชัดเจนเนาะครับเนาะเห็นชัดเจนอยู่ดอกเนาะ FC เฮาครับ ผู้เพิ่นจุดแล้ว117นะครับ
เอาค่ะพี่น้องคะเลขถูกนะคะ เนาะเห็นบ่เนาะค่ะ พี่น้องตัวนี้นะพี่น้องหกสองสี่นะคะ
ต่อไปตัวนั้นนะ
เนาะ
งวดที่แล้วนะครับ
โอ้เสียดายเนาะพี่น้อง
อืม
ค่ะ
โอ้หก
สามตัวเลยได้
มาต่อ
สองสี่
ปู
มาต่อไปก็ตัวนี้ละ
แตกสามตัวเลยพี่น้องหกสองสี่นะคะ
มาเต็มครับกัน
ออกหกสี่สองนะคะ
บานนี้ล่างมันออก
นี่นะคะ
เก่าศูนย์แมันบ่หรือศูนย์เก่าเลขล่าง
ออกศูนย์เก้า
เนี่ย เบิ่งจังหนึ่งมันเป็นเลขเก่า
เลขถูกปูงวดที่แล้วแตกสามตัวนะคะ เลขถูกนี่เขาดีอยู่นะคะนะปู
ตัวมันตัวมันต่อไปกันไหนมาตัวเดียวกัน
อืม ค่ะ
มันจุดตรงมากันเลยคล้ายว่ามันจุดมือมันสิออกกัน
ค่ะ อ๋อ อัน อันนี้จุดอัน
อันนี้จุดก่อน
หกสองสี่นี่จุดจุดก่อน
จุดก่อนสามมือ
ค่ะ จุดก่อนสามมือเลขออก
อันนี้จุดมือมันมันมันสิออกมันเสาร์นะจุดตีสี่นะจุดนะ
โอ้ ค่ะ
โอ้ครับ
เอาเลยอันนี้กันแต่ว่าคิดว่ามันน่าสิซับกันเนี่ยว่าหนึ่งสิมาอยู่เทิง
ค่ะปู
ศูนย์หาก็ได้เนี่ยมันก็มาเขาก็ตัวนี้บ่พอดี
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นของงวดใหม่ป่ะคะนี่
มัดสิมา
อ๋อต่องวด อันนี้ เอาเป็นว่าเลขปูสิให้เป็นตัวใดเนี่ยก็ค่ะนี่
ทำไรตัวนะน้ำไปด้วย
นี่ล่ะ
หนึ่งห้าศูนย์ร้อยห้าสิบ
นี่ป่ะค่ะ ร้อยห้าสิบหนึ่งหาศูนย์แล้วก็
โอ้
กลับนี่ละ
เก้าเก้ายังไปเลยเก้าหกห้ากับเจ็ดเจ็ด
เก้าห้า
บ่ก็ต้องออกไปได้กองหาบ่มันเป็นได้ไม่ค่อยมัก
ศูนย์ มาก่อนมาเอาตัวใดค่ะ
อ่า
เอาหนึ่งหาศูนย์อยู่บ่
เออหนึ่งศูนย์ศูนย์นั่นน่ะ
หนึ่งห้าศูนย์แล้วก็
กับนี่
เจ็ดศูนย์
กับเจ็ดศูนย์แล้วเออ
แล้วก็หาศูนย์หาหนึ่งตัดเลยอันนี้เลขถูกนะคะนั่นนี่
เลขถูกอ่านะ
อืม
ไปนั่นนะให้ค่อยมาไง
เลขถูก
อืม
อะไรตัวอะไรมันหลาย
อืมเลขมันบอกหลายตัวเนาะปูเนาะ
ค่ะ ปัวบ่ต้องเอาหลายตัวพี่น้องเลขมันบอกหลายตัวสั่นปัว
เขียนไว้ทีลง
ค่ะหัวที่แล้วถือว่าเขานะคะ เนาะแล้วก็เลขที่ปูจับคู่ให้พี่น้องกับเขาเท่าศูนย์เก่านะคะ
โอ้เลขถูก
เลขถูกก็แตกสามตัวเลยเนาะพี่น้องงวดนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ งามนะคะ
แรก
เนาะ
โอเคตัวนี้
เออเอาหาศูนย์กับเจ็ดศูนย์
อืมเน้นสองตัว
เอาพี่น้องปูเน้นสองคู่นะคะ
นี่เด้
ตัวเลขแนวทางของปูหนึ่งเก้าได้อค่ะ พี่น้องค่ะ
มามาการห้ามว่าเข้าไปในว่าที่ส่งไปเขานะว่าไปบ้าน
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะนอกของปูหนึ่งเก้านะคะงวดสิบหกนะคะ
เป็นบางอย่างเลยพรุ่งนี้แล้ววันจันทร์มาแสดงเดือนนะเดือนนะนะ
ค่ะ เออ
เสาร์ที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เอาสี่หาลืมเขียนในปูอายุปู
อืม
อันนี้
ปูว่าอย่าลืมสี่ห้า
สอง สองสองห้าสี่สิบห้าปีมานะที่สองก็อันนี้ก็อันนี้ปีเกิดนี่นะ
ค่ะ
อันนี้เรียกออกในสองเก้าหกห้านี่นะ
ปีห้านี่คืออายุ
ถือว่าออกมาแล้วมันผู้เรียนตั้งแต่อายุแม่นบ่
อืม
เรียน
ครับ
อืม
แต่อายุเด้อค่ะพี่น้อง
แล้ววันที่สองไม่ได้สองพฤษภาเนี่ยสองเก้าหกสี่
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะเนาะค่ะสามตัวนะคะ ปูให้หนึ่งหาศูนย์นะคะสองตัวก็คือปูเน้นเจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์นะคะ เนาะอันนี้เป็นเลขถูกนะคะ ก็เป็นเลขความฝันของปูนะคะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นเลขถูกนะคะงวดที่ผ่านมากอะเลขความฝันกับเขานะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เลขถูกกับมาแตกอีกสามตัวแล้วพี่น้องก็ถือว่าเป็นที่น่าติดตามเด้อค่ะ พี่น้องคะสำหรับปูหนึ่งเก้านะคะ
อืม
แคปหน้าจอไว้นะคะปู
อืมอืม
นะคะเนาะ
เอาเกินนี้แหละ
ออกที่นี่บ่ปู
ครับ
ปูว่าออกที่นี่แล้วพี่น้องปูเว้าควายในเด้อค่ะพี่น้องครับ
ครับ
ปูเว้าบ่ดังนะคะเนาะ
ครับ FC เพิ่นอันนี้หลานเด้อปู่เพิ่นก็เป็นคนเว้าค่อยเพิ่นบ่ค่อยเว้าเนาะครับเนาะเอ่อ FC เฮาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ปูว่าออกอยู่ในนี่ล่ะ
ครับเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ
นี่เด้
ตัวเลขแนวทางของปูหนึ่งเก้าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
มามาการห้ามว่าเข้าไปในว่าที่ส่งไปเขานะว่าไปบ้าน
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะเนาะของปูหนึ่งเก้านะคะงวดสิบหกนะคะ
เป็นบางอย่างเลยพรุ่งนี้แล้ววันจันทร์มาแสดงเดือนนะเดือนนะนะ
ค่ะ เออ
เสาร์ที่สามพฤษภา
อืม
อันนี้
ปูว่าอย่าลืมสี่ห้า
สอง สองสองห้าสี่สิบห้าปีมานะที่สองก็อันนี้ก็อันนี้ปีเกิดนี่นะ
ค่ะ
อันนี้เรียกออกในสองเก้าหกห้านี่นะ
ปีห้านี่คืออายุ
ถือว่าออกมาแล้วมันผู้เรียนตั้งแต่อายุแม่น
อืม
เรียน
บ่ครับ
อืม
แต่อายุเด้อค่ะพี่น้อง
แล้ววันที่สองไม่ได้สองพฤษภาเนี่ยสองเก้าหกสี่
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะเนาะค่ะสามตัวนะคะ ปูให้หนึ่งหาศูนย์นะคะสองตัวก็คือปูเน้นเจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์นะคะ เนาะอันนี้เป็นเลขถูกนะคะ ก็เป็นเลขความฝันของปูนะคะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นเลขถูกนะคะงวดที่ผ่านมากอะเลขความฝันกับเขานะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เลขถูกกับมาแตกอีกสามตัวแล้วพี่น้องก็ถือว่าเป็นที่น่าติดตามเด้อค่ะ พี่น้องคะสำหรับปูหนึ่งเก้านะคะ
อืม
แคปหน้าจอไว้นะคะปูเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม ออกบ่เกินนี้แหละ
ออกอยู่ในนี่บ่ปู
ครับ
ปูว่าออกอยู่ในนี่แล้วพี่น้องปูเว้าคอยในเด้อค่ะพี่น้องครับ
ครับ
ปูเว้าบ่ดังนะคะเนาะ
ครับ FC เพิ่นอันนี้หลานเด้อปู่เพิ่นก็เป็นคนเว้าค่อยเพิ่นบ่ค่อยเว้าเนาะครับเนาะเอ่อ FC เฮาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ปูว่าออกอยู่ในนี่ล่ะว่าซั่น
ครับเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ
สิได้เบิ่งที่ชมกันนะครับ ปูเราก็ให้มาเน้นๆครับบ่จีหางนะครับอืมไปเสี่ยงไปฝันมึงนะครับเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนกันได้ครับแคปหน้าจอไว้หรือว่ากดไลค์กดแชร์ไป แล้วมีประกาศก็จดไปนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางครับพงพารวยได้นำเสนอพี่น้อง FC ได้มาชมกันกับกับกับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับอืมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องนะครับเด้อกับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมนะครับเด้อ เบิ่งชมทุกคลิปไป มักเชิญชอบก็จัดไปบ่มักก็ผ่าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงก่อนครับ มาพอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ